กรุณาติดตามคำสอนของเราใน Facebook Pastor Varun Laohaprasit หรือ New Hope International Church หรือใน YouTube New Hope Thai หรือใน Instagram Pastor Lao และใน TikTok อาจารย์หมอ Varun ขอทักทายมาจากมาลีบูที่แคลิฟอร์เนียนะครับ พระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้สวรรค์จะประทานอาหารฝ่ายวิญญาณให้แก่ท่านอย่างมากมาย และท่านจะได้เติบโตในทางของพระเจ้านะครับ พบกันในคำสอนครับ ดีใจมากครับที่ได้ใช้เวลากับพี่น้อง ผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงตรัสกับพี่น้อง เปิดม่านบังตาพี่น้อง ฉายแสงลงมาจากสวรรค์ให้พี่น้องเห็นสิ่งต่างๆ เกิดความเข้าใจอย่างอัศจรรย์เกินธรรมชาติ ที่พี่น้องจะสามารถเดินกับพระเจ้าด้วยความเข้าใจด้วยสติปัญญา เกิดผลและมีประสบการณ์กับความโปรดปรานของพระองค์ และเป็นพระพรแก่คนมากมายในโลกนี้ เราจะมาเรียนกันว่าเราจะมีสายตาฝ่ายวิญญาณที่คมชัด ยี่สิบ ยี่สิบ ได้อย่างไร และเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่เราจะมีสายตาที่คมชัดฝ่ายวิญญาณ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า เราขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์จะสอนเราผ่านพระวจนะของพระองค์ และโดยพระวิญญาณของพระองค์ เรารักพระองค์ เราขอยอมจำนนต่อพระองค์ ขอพระองค์ช่วยเราให้เกิดความเข้าใจอย่างอัศจรรย์ และสามารถนำคำสอนไปปฏิบัติในชีวิต และมีประสบการณ์กับสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในพระวจนะของพระองค์ซึ่งเป็นความจริง และช่วยให้เราสามารถไปเป็นพระพรแก่คนอื่นได้ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้า เอเมน พี่น้องผมรักพระวจนะของพระเจ้ามาก เพราะพระเจ้าทรงเป็นสัจธรรมความจริง และเราพบความจริงในพระคัมภีร์นะครับ หนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สามสิบสี่ ข้อเจ็ด บอกว่า เมื่อโมเสสสิ้นชีวิตนั้น ท่านมีอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี นัยน์ตาของท่านไม่ได้มัวไป หรือกำลังของท่านก็ไม่ถดถอย ว้าว ผมอธิษฐานขอให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เป็นคริสเตียนในยุคนี้ คนไทย คน Lao ชนชาวเผ่า เราจะมีอายุยืนยาวไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี สายตาเราจะไม่เสียไป เราจะมีกำลังในวันที่เราจากโลกนี้ไป เมื่อโมเสส มาถึงจุดบั้นปลายในชีวิตของเขานั้น พระคัมภีร์บอกว่าสายตาฝ่ายธรรมชาติของเขานั้นไม่ได้มืดมัวไป แต่ยังเห็นชัดเจน ผมอยากให้พี่น้องพิจารณาความจริงอันนี้อันหนึ่งว่าสิ่งที่พระคัมภีร์พูดนะเป็นแค่เครื่องหมายด้วย ไม่ใช่เป็นแค่ความจริงฝ่ายธรรมชาติที่โมเสสมีสายตาที่ชัดเจนเมื่อเขาอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี แต่นี่เป็นความหมายว่าพระเจ้า อยากให้เรามีสายตาแห่งความเชื่อสายตาของวิญญาณของเรา วิญวิญญาณของเรามีสายตาสายตาฝ่ายวิญญาณของเรานั้นชัดเจนสายตาแห่งความเชื่อของโมเสสและสายตาของหัวใจของเขานั้นยังชัดเจนที่เขายังเห็นความแสนดีของพระเจ้าและเขายังมีความคาดหวังที่จะเห็นชาวอิสราเอลเข้าไปในดินแดนพันธสัญญาได้ เมื่อเขาอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีนั้น สายตาเขายังยี่สิบ ยี่สิบอยู่เขาเห็นพระเจ้าว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าน่าเกรงขามเป็นพระเจ้าที่ ทำให้นานาชาติ ตระหนกตกใจว่าพระเจ้าองค์เนี้ยมาหาเขาเมื่อเขาอายุแปดสิบปีแล้วก็สั่งเขาที่ภูเขานั้นบอกว่านี่เป็นเวลาแล้วที่เราจะใช้เจ้าออกไปปลดปล่อยชาว อิสราเอลหรือชาวฮีบรูให้เป็นไทยจากความเป็นทาสในประเทศอียิปต์พระเจ้าพูดกับเขาเมื่อเขาอายุแปดสิบปีแล้วเขาอยู่ไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี แต่พี่น้องรู้ไหมตอนที่เขาอายุสี่สิบปีนั้นโมเสสได้ทำผิดพลาด ไปฆ่าคนเป็นการตัดสินใจที่ผิด และขอบคุณพระเจ้าความผิดพลาดในครั้งนั้นเมื่อเขาอายุสี่สิบนั้น เขาไม่ได้ พลาดแผนการของพระเจ้าไปเลยพระเจ้ายังใช้เขาอยู่พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ให้โอกาสครั้งที่สองครั้งที่สามเป็นพระเจ้าแห่งพระคุณเป็นพระเจ้าที่ ให้การยกโทษบาปและพระเจ้าอยากให้เรากลับมาอยู่ในแผนการของพระเจ้าและพระเจ้าก็ใช้เขาออกไปแยกทะเลแดง เอาน้ำออกมาจากก้อนหินและทำการอัศจรรย์มากมายเขามีสายตาฝ่ายวิญญาณว่าพระเจ้าจะใช้เขา เขารู้ว่าพระเจ้ามีพระคุณกับชีวิตของเขามีความโปรดปรานพี่น้องพระเจ้าในทำนองเดียวกันสำหรับพวกเราทั้งหลายพระเจ้าอยากให้เราเป็นผู้ที่มีความเจริญรุ่งเรืองและเข้มแข็งฝ่ายวิญญาณ พระเจ้าอยากให้สายตาฝ่ายวิญญาณของเรานั้นชัดเจนคมชัดสามารถเห็นว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรคือความจริงอะไรคือคำโกหกคำหลอกลวงอะไรคือพระเจ้าและอะไร คือมารซาตานอะไรคือความสว่างอะไรคือความมืด อะไรคือพระสัญญาของพระเจ้าอะไรคือคำโกหกของมารอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องพระเจ้าอยากให้เรามีสายตาฝ่ายวิญญาณและหูฝ่ายวิญญาณที่ คมชัดได้ยินชัดพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อวิญญาณของเราเข้มแข็งเจริญรุ่งเรืองนั้นเราก็จะสามารถเจริญรุ่งเรืองในทุกด้านในชีวิตของเราเมื่อวิญญาณของเราเข้มแข็งสายตาฝ่ายวิญญาณของเราก็จะชัดเจนเห็นสิ่งต่างๆเราสามารถอ่านออก และสามารถรู้ได้ว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า discernment discern ก็คือสามารถเห็นพิจารณาได้ว่าอะไรถูกอะไรผิด และเมื่อจิตวิญญาณของเราเข้มแข็ง ผลตามมาคือร่างกายของเราก็จะมีสุขภาพแข็งแรงการเงินและความสัมพันธ์ของเราก็จะดียอดเยี่ยมและเจริญรุ่งเรืองสามยอห์นบทที่หนึ่งข้อสองบอกว่าเพื่อนที่รักข้าพเจ้าหวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีกับท่าน และขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงทั้งร่างกาย และจิตวิญญาณที่เข้มแข็งที่จริงพระคัมภีร์ตอนนี้หมายความว่าอย่างนี้นะครับภาษาไทยแปลมาฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจชัดทุกอย่างในชีวิตของท่านจะเจริญรุ่งเรืองรวมถึงสุขภาพของท่านขณะที่จิตวิญญาณของท่านเข้มแข็งก่อน ต้องมาจากจิตวิญญาณถ้าจิตวิญญาณเราเข้มแข็งสายตาฝ่ายวิญญาณเราคมชัดหูฝ่ายวิญญาณของเราได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์แล้วเกิดความเข้าใจเลือกในทางที่ถูกต้องดำเนินชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าไม่ทำบาปเชื่อฟังพระเจ้าถ่อมใจเชื่อพระเจ้าวางใจในพระเจ้าที่เหลือสุขภาพการเงินทุกอย่างจะดีขึ้น สุภาษิตบทที่ยี่สิบข้อสิบสองบอกว่าทั้งหูที่ได้ยินและตาที่มองเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้าง ความหมายของพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือพระเจ้าให้เรามีทั้งตาและหูฝ่ายร่างกายและฝ่ายวิญญาณแต่พระเจ้าอยากจะเน้นความสำคัญของสายตาฝ่ายวิญญาณที่เราจะสามารถแยกแยะอ่านออก ได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดแน่นอนเราควรจะมีสายตา ฝ่ายร่างกายที่ดีผมเคยใส่แว่นนะครับเป็นโรคสายตาสั้นพอมาอยู่ในไฟอยู่ในการทรงสถิตนานๆสายตาสั้นก็หลุดออกไปผมสามารถเห็นได้ชัดขึ้น อาจจะไม่เหมือนกับเด็กเล็กๆแต่เดี๋ยวนี้เห็นชัดไม่ต้องใส่แว่นตอนขับรถ พระเจ้ารักษาสายตาฝ่ายร่างกายของผม และพระเจ้าจะรักษาสายตาฝ่ายวิญญาณของเราให้เห็นชัดเจนถ้าโมเสสมานั่งกับเราตอนนี้และคุยกับเราเขาคงจะบอกเราบอกว่า อืม พี่น้องทั้งหลาย ความโปรดปรานของพระเจ้านั้นไม่ใช่แค่ชั่วคราวระยะเดียวแต่ ความโปรดปรานไปถึงตลอดชีวิตของเรา เพราะเขามีสายตาฝ่ายวิญญาณที่เห็นว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความโปรดปรานและพระคุณ สดุดีบทที่สามสิบข้อห้าบอกว่าเพราะความกริ้วของพระองค์นั้นเป็นแต่ชั่วขณะหนึ่งแต่ความโปรดปรานของพระองค์นั้นตลอดชีวิต การร้องไห้อาจจะคงอยู่สักคืนหนึ่งแต่ความยินดีจะมาเวลาเช้า เมื่อสายตาฝ่ายวิญญาณเราคมชัดเราจะเห็นว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งพระคุณแห่งการให้อภัยกริ้วช้าและพระเจ้าที่ประทานความโปรดปรานให้แก่เราดังนั้นเราก็จะเกิดความเชื่อเกิดวางใจเกิดความคาดหวังว่าเราจะได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับเพื่อนการทำงานความสัมพันธ์กับเจ้านายเพื่อนร่วมงาน พระเจ้าจะประทาน คู่ครองให้กับเราที่ดีๆที่ยอดเยี่ยมที่รักพระเจ้าโดยความโปรดปรานของพระองค์ให้ลูกของเรารักพระเจ้าเราจะดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อสายตาแห่งความเชื่อว่าความโปรดปรานของพระเจ้าอยู่กับเราในทุกด้านจริงๆสองโครินธ์บทที่หกข้อสองบอกว่าเพราะพระองค์ตรัสว่าในวาระแห่งความโปรดปรานเราได้ฟังเจ้าและในวันแห่งความรอดของเรา เราได้ช่วยเจ้าข้าพเจ้าขอบอกท่านว่าบัดนี้วาระแห่งความโปรดปรานของพระเจ้า บัดนี้คือ วันแห่งความรอดให้เรามีสายตาฝ่ายวิญญาณว่าความโปรดปรานของพระเจ้าอยู่กับเรานี่เป็นวาระเป็นเวลาแล้ว ความโปรดปรานของพระเจ้าจะตามเราไปจนถึงวันสุดท้าย ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปและความรอดของพระองค์จะมาถึงเราให้เราคาดหวังแบบนี้ตลอดเวลา ฉันอยู่ในความโปรดปรานของพระเจ้า ความรอดมาถึงแล้วรอดจากหนี้สินรอดจากการเจ็บป่วยรอดจาก ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีรอดจากความท้อใจรอดจากความกังวลความเศร้า ความผิดหวังความพ่ายแพ้รอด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  ฉันเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยฉันพี่น้องเมื่อเราเห็นแบบนั้นเรามีความเชื่ออย่างนั้นพระเจ้าจะเลื่อน เคลื่อนพระหัตถ์ของพระองค์เราได้รับสิ่งต่างๆจากพระเจ้าโดยความเชื่อดังนั้นเราต้องมีสายตาแห่งความเชื่อ เชื่อความเชื่อหมายความว่าไงรู้ไหมครับความเชื่อคือ เราเห็นสิ่งต่างๆแบบที่พระเจ้าเห็น พระเจ้าเห็นว่าความโปรดปรานมีจริง พระเจ้าเห็นว่าความรอดมีจริงพระเจ้าช่วยเราพระเจ้าเห็นว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเอาความรอดมาให้กับเราเราเห็นแบบเดียวกับพระเจ้า แล้วเราจะเห็นแบบเดียวกับพระเจ้าเห็นด้วยกับพระเจ้า ว่าพระเจ้าคิดอย่างไรทำอะไรเราก็ต้องศึกษาพระคัมภีร์อ่านพระวจนะและฟังเสียงพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องอาจจะทำผิดพลาดมาในอดีตเหมือนกับโมเสส ผมก็ทำผิดพลาดในอดีตมากมาย แต่เรายังไม่เคยทำผิดพลาดพอที่จะไปหยุดพระเจ้าได้พี่น้องครับไม่มีอุปสรรคใดในชีวิตของพี่น้องที่ใหญ่เกินไปที่พระเจ้าจะช่วยท่านไม่ได้ให้เรามีสายตาฝ่ายวิญญาณแบบนั้น น้ำพระทัยของพระองค์ก็ยัง เคลื่อนไหวต่อไปที่จะนำพระสัญญาของพระองค์มาเกิดขึ้นในชีวิตของเรา พระองค์ยังทำงานของพระองค์อยู่ให้เรามีสายตาฝ่ายวิญญาณว่าพระองค์กำลังทำงานอยู่เบื้องหลังฉากที่จะให้พระวจนะหรือพระสัญญาของพระองค์เกิดในชีวิตของเราพระองค์ไม่ได้หยุดทำงาน ดังนั้นให้เราคาดหวังความโปรดปรานของพระเจ้า ให้เราคาดหวังชัยชนะ ให้เราคาดหวังพระคุณอันยิ่งใหญ่เหมือนกับที่โมเสสคาดหวังและเขาสามารถนำคนอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์และเห็นการอัศจรรย์มากมายพระองค์ พระเจ้าของเราอยากจะทำการดีต่อเราอยากจะสำแดงความดีต่อเราเราก็ควรจะมีสายตาฝ่ายวิญญาณที่มองไปว่าความแสนดีของพระองค์ กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราให้เรามีความเชื่อและคาดหวังแบบนั้นสายตาฝ่ายวิญญาณมองเห็นแบบที่พระเจ้า ทรงตรัสไว้ในพระคัมภีร์แม้ว่าเราจะร้องไห้คืนนี้พรุ่งนี้ เราจะหัวเราะ แม้ว่าเราประสบปัญหาวันนี้แต่ความโปรดปรานของพระเจ้าจะมาในวันพรุ่งนี้สดุดีบทที่ยี่สิบสามข้อหกบอกว่าแน่ทีเดียวความดีและความรักอันยั่งยืนจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้าความดีความรักความโปรดปรานพระคุณของพระเจ้ายั่งยืนและจะตามเราไปตลอดวันคืนชีวิตของเรา และข้าพเจ้าจะอาศัยอยู่ในพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไปหมายความว่าไงครับเราควรที่จะรักคริสตจักรพระนิเวศคือคริสตจักรเราควรจะไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ ไปนมัสการพระเจ้าอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า รับพระวจนะของพระเจ้าให้เข้ามาช่วยเปิดสายตาฝ่ายวิญญาณเราให้คมชัดมากขึ้นเรื่อยๆการทรงสถิตลงมา ช่วยทำให้เรามีหูฝ่ายวิญญาณที่ชัดเจน ได้ยินเสียงพระเจ้าตาฝ่ายวิญญาณของเราชัดเจน เราไม่ได้มองไปที่เงินบอกฉันจะต้องทำงานวันอาทิตย์เพื่อหาเงินเยอะๆเรายอมหยุดวันอาทิตย์ไปโบสถ์ เราอยากจะไปกลุ่มสามัคคีธรรมเราอยากอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าเราเรารู้ว่าความโปรดปรานของพระเจ้านั้นจะมาบนชีวิตของเราเพราะเราอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า และเมื่อการทรงสถิตมาพระสิริมาจะเปิดม่านบังตาเราทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆอยากหนุนใจพี่น้องนะครับ เราไม่อยากอยู่ในความมืด โลกนี้เต็มไปด้วยความมืด แน่นอนเราต้องออกไปในโลกนี้เพื่อไปทำมาหากินไปพบคน ดังนั้นเราถึงต้องกลับมาวันอาทิตย์หรือกลับมาในกลุ่มสามัคคีธรรมมาอยู่ในความสว่างเติมชีวิตเราให้เต็มไปด้วยความสว่างอีกให้สายตาฝ่ายวิญญาณของเราคมชัดขึ้น เราเคยอยู่ในความมืดเราเคยคิดว่าทำบาปก็ไม่เป็นไรโกหกหน่อยๆอิจฉาหมั่นไส้กระร่อนไม่เป็นไรเราเคยอยู่ในความมืดเออเรานินทาก็ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวนี้เราอยู่ในความสว่างเรามองเห็นแล้วด้วยสายตาฝ่ายวิญญาณว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ถูกเราจะไม่นินทา เราจะไม่สร้างอาณาจักรของตนเองเราจะไม่เย่อหยิ่งจองหองเราจะไม่เป็นคนที่ยกตัวเองขึ้นมา แล้วก็เป็นคนที่กระร่อนปากแบบนึงหัวใจแบบนึงไม่จริงใจเราจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาขาวเป็นขาวดำเป็นดำเพราะสายตาฝ่ายวิญญาณของเราเห็นว่าสิ่งผิดในโลกนี้นำไปสู่ความหายนะ เราจะดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมจริงใจ สัตย์ซื่อเราจะไม่กระร่อนเราจะไม่ใส่หน้ากาก เอเฟซัสบทที่ห้าข้อแปดบอกว่าเพราะเมื่อก่อนท่านทั้งหลายเป็นความมืดแต่บัดนี้ท่านเป็นความสว่างในองค์ พระผู้เป็นเจ้าจงดำเนินชีวิตอย่างคนของความสว่าง ตาเราเปิดเห็น เราไม่อยู่ในความมืดที่ดำเนินชีวิตอยู่ในความมืดมองไม่เห็นว่าอะไรถูกอะไรผิดไปสะดุดเก้าอี้ล้ม ไปตกครูล้มลงไปเพราะเราอยู่ในความมืดพลาดแล้วพลาดอีกดำเนินชีวิตที่ล้มเหลว แต่เดี๋ยวนี้เราอยู่ในความสว่างเพราะเรามีพระเยซูในชีวิต พระเจ้าเปิดม่านบังตาเราเปิด สายตาฝ่ายวิญญาณของเราให้เราเห็นชัดเลยอาจจะเดินไปตรงนั้นนะจะล้มลงจะไปสะดุดหิน เดี๋ยวญาติพี่น้องเราจะหลงหายเดี๋ยวเราจะล้มเหลวเราจะต้องไปเกิดปัญหากับที่ทำงานถูกไล่ออกเราจะเห็นชัดพระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมส่องเท้าสายตาฝ่ายวิญญาณเรามองไปที่พระวจนะและเดินไปในทางที่ถูกต้องของพระเจ้าผมยอมรับนะตั้งแต่มาเป็นคริสเตียนนะครับผมไม่อยากกระล่อนอีกเลยผมไม่อยากเป็นคน หน้าซื่อใจคด พูดอย่างแต่ใจคิดอีกอย่างไม่อยากเป็นคนที่ใส่หน้ากากอยากเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเพราะผมเริ่มเห็นสายตาฝ่ายวิญญาณของผมชัดขึ้นว่าการเป็นคนกระล่อนหน้าซื่อใจคดเป็นคนที่พูดอย่างใจอย่าง นั้นพระเจ้าไม่อวยพรและนำไปสู่ความหายนะ ข้อพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าผู้ที่เชื่อพระเจ้าเป็นลูกของแสงสว่าง ซึ่งมีสายตาของจิตวิญญาณที่เปิดออกเห็นว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรคือความจริงอะไรคือคำโกหก อะไรคือการหลอกลวงอะไรคือสิ่งที่พระเจ้าพูด อะไรคือพระลักษณะของพระเจ้าและอะไรคือลักษณะชั่วร้ายของมารซาตาน อะไรคือชีวิตอะไรคือความตาย เราควรจะยอมให้พระเยซูมาเป็นจอมเจ้านายเป็นกษัตริย์ เป็นผู้จัดการ ของชีวิตของเรา และให้พระวิญญาณของพระองค์เต็มล้นในชีวิตของเรา และเมื่อพระวิญญาณเต็มล้นในชีวิตของเราเราก็เริ่มฉายแสงออกไป ออกจากตัวเราอยู่ในตัวเราแล้วออกจากตัวเราเป็นพระพรแก่คนมากมายคนมากมายจะได้มารู้จักพระเยซูเมื่อเห็นแสงสว่างในชีวิตของเราพอตาเราสว่างเรารู้ว่าอะไรถูกเราก็รับแสงสว่างเข้ามาและแสงสว่างก็ฉายออกไปเราไม่ดำเนินชีวิตในความมืดของความบาประบบของโลกและของมารซาตานอีกต่อไป ยอห์นบทที่แปดข้อสิบสองบอกว่าพระเยซูตรัสกับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งว่าเราเป็นความสว่างของโลกคนที่ตามเรามาจะไม่ต้องเดินในความมืดแต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต อยากหนุนใจพี่น้องให้รับเชื่อพระเยซูอย่าดำเนินชีวิตในความมืดอีกต่อไปพระเยซูจะเปิดม่านบังตาของท่านให้เห็นสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่ผิด ความบาปและความชอบธรรม สวรรค์และนรก มารซาตานสิ่งชั่วร้ายคำสาปแช่งหรือ พระเจ้าและพระพรพี่น้องจะแยกแยะออกเพราะสายตาฝ่ายวิญญาณของท่าน จะเห็นความยิ่งใหญ่ความแสนดีพระคุณความโปรดปรานและความสัตย์ซื่อของพระเจ้า สองโครินธ์บทที่สี่ข้อสี่ถึงหกบอกว่าคือในกรณีของพวกเขาพระของยุคนี้ ก็คือพวกรูปเคารพหรือพระของศาสนาต่างๆหรือผีร้ายวิญญาณชั่วมารซาตานได้ทำให้ความคิดของคนที่ไม่เชื่อมืดมนไปสายตานั้นมัวมองไม่เห็นมืดมน เพื่อไม่ให้เห็นความสว่างของข่าวประเสริฐ คือเรื่องพระสิริของพระคริสต์ผู้ทรงเป็นพระฉายาของพระเจ้า เพราะเราไม่ได้ประกาศตัวเองแต่ประกาศว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและประกาศว่าตัวเราเองเป็นทาสของท่านทั้งหลายเพราะเห็นแก่พระเยซู เพราะว่าพระเจ้าผู้ตรัสว่าให้ความสว่างส่องออกมาจากความมืดทรงส่องสว่างเข้ามาในใจของพวกเรา เพื่อให้เรามีความสว่างแห่งความรู้ถึงพระสิริของพระเจ้าที่ปรากฏบนพระพักตร์ของพระคริสต์ พระเจ้าส่องแสงสว่างลงมาให้ตาเราเปิดออกตาเราคมชัด ที่จะเห็นพระสิริเห็นการทรงสถิตเห็นความแสนดีความบริบูรณ์ความสมบูรณ์ความบริสุทธิ์ของพระเจ้า และเราจะได้ดำเนินชีวิตตามแบบของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาเปิดม่านบังตาเราให้เห็นความสว่าง และใช้ชีวิตของเราให้ไปช่วยคนอื่น ผู้ที่จะเปิดม่านบังตาผู้อื่นนั้นคือพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์ดังนั้นเราต้องมีการเจิม แล้วเราไปที่ไหน การเจิมบนชีวิตของเราเมื่อเราเป็นพยานหรือเราประกาศข่าวประเสริฐหรือพูดเรื่องพระเจ้า พระวิญญาณในตัวเราจะเข้าไป เปิดม่านบังตาคนที่ฟังให้เขาได้เห็นแสงสว่างของพระกิตติคุณ หรือของพระเยซูคริสต์และเขาจะได้กลับใจได้รับความรอดไม่ต้องไปตกนรกได้ไปสวรรค์และมีชีวิตใหม่ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์และชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ขอพระเจ้าใช้ชีวิตของพี่น้องและผมนะครับที่จะเต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่เป็นเหตุผลที่ผมรักพระวิญญาณอยากเห็นไฟพระเจ้าแตะพี่น้องเติมให้เต็มขับความมืดออกไปขับผีออกไปขับความชั่วร้ายออกไปพี่น้องจะเต็มไปด้วยแสงสว่างที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และมาจากสวรรค์แล้วพี่น้องไปที่ไหนก็ฉายแสงสว่างออกไปช่วยคนให้ได้รับความรอดและหลุดออกจากความมืดอิสยาห์บทที่สี่สิบสองข้อหกและข้อเจ็ดบอกว่าเราคือพระยาเวห์เราเรียกเจ้ามาเจ้าก็คือพระเยซูนี่เป็นคำเผยพระวจนะเกี่ยวกับพระมาสีหาหรือพระเยซูเราเรียกพระเยซูมาด้วยความชอบธรรมเราฉวยมือเจ้าก็คือพระเยซูและรักษาเจ้าคือพระเยซูไว้เราให้เจ้าเป็นเหมือนพันธสัญญาแก่มนุษยชาติและเป็นความสว่างพระเยซูเป็นความสว่างแก่บรรดาประชาชาติเพื่อเปิดตาคนตาบอดทั้งหลาย เพื่อนำผู้ที่ถูกจองจำออกจากคุกนำผู้ที่นั่งในความมืดออกจากเรือนจำ พระเยซูมาเพื่อปลดปล่อยคนจากความมืดและเปิดม่านบังตาให้เห็นความสว่างของพระเจ้าทางที่จะเข้าไปสู่ความสว่าง และมีสายตาฝ่ายวิญญาณที่ชัดเจน ไม่มืดมน ไม่สับสน ไม่เข้าใจผิด ไม่ตีความหมายผิดไม่เห็น สิ่งชั่วร้ายกลายเป็นสิ่งดีก็คือองค์พระเยซูคริสต์เมื่อท่านต้อนรับพระมาสีหาหรือพระเยซูคริสต์เข้ามาพระวิญญาณจะเข้ามาในชีวิตของท่านและเริ่ม ช่วยท่าน ให้มีสายตาฝ่ายวิญญาณชัดเจน ผมยอมรับนะครับเป็นคริสเตียนมาสี่สิบกว่าปี เดี๋ยวนี้สายตาฝ่ายวิญญาณคมชัดมากกว่าเดิมผมสามารถเห็นได้ เวลาผมมองสิ่งต่างๆผมสามารถ discern D I S C E R N แปลว่าสามารถแยกแยะ สามารถมองได้ว่านี่จริงใจนี่โกหกนี่กระร่อนนี่ไม่ใช่ วิธีนี้ไม่ใช่ สายตาคมชัดมากขึ้นเพราะเดินกับพระเยซูมาหลายปีและเป็นคนที่รักพระวจนะและรักพระวิญญาณบริสุทธิ์และอยากเต็มล้นด้วยพระวิญญาณและดำเนินชีวิตที่ยอมพระวิญญาณบริสุทธิ์เดินกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระวิญญาณ ช่วยผมให้มีสายตาที่คมชัด พระเจ้าอยากเปิดตา ของมนุษย์ สายตาฝ่ายวิญญาณให้เห็นแสงสว่างจากสวรรค์ พระองค์จึงประทานพระวจนะให้แก่เราและพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้แก่เราและเราจะมีสายตาฝ่ายวิญญาณที่คมชัดขึ้น และเมื่อเรามีพระวิญญาณมีการเจิมและสายตาฝ่ายวิญญาณที่คมชัดว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรคือพระสัญญาอะไรคือความจริง อะไรคือสิ่งโกหกพระลักษณะของพระเจ้าเป็นอย่างไรความโปรดปรานของพระเจ้าเป็นอย่างไรฤทธิ์เดชของพระเจ้าเป็นอย่างไร พระเจ้าก็สามารถจะใช้เราไปช่วยผู้ที่กำลังตกนรกบึงไฟหรือผู้ที่อยู่ในความบาปให้เข้ามาในแสงสว่างของพระองค์ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับอาจารย์เปาโลในหนังสือกิจการบทที่ยี่สิบหกข้อสิบหกถึงสิบแปด แต่จงลุกขึ้นยืนเถิด เพราะว่าเราคือพระเยซูมาปรากฏแก่เจ้าเพื่อจะตั้งเจ้าให้เป็นผู้รับใช้และเป็นสักขีพยานของเหตุการณ์ที่เจ้าได้เห็นเรา และของสิ่งที่เราจะสำแดงแก่เจ้าก็คือสำแดงภายหลังอาจารย์เปาโลเขียนพระคัมภีร์สิ่งที่พระเจ้าสำแดงให้แก่เขาเราจะช่วยเจ้าให้พ้นจากชนชาติอิสราเอลและจากคนต่างชาติที่เราจะใช้เจ้าไปนั้นก็คือช่วย อาจารย์เปาโลไม่ให้ถูกทำร้ายถูกทำลายด้วยชาวอิสราเอลและชนต่างชาติ ไปทำอะไรครับไปเปิดตาของพวกเขาเพื่อพวกเขาหันจากความมืดมาหาความสว่างจากอำนาจของซาตานมาหาพระเจ้า เพื่อให้พวกเขาได้รับการอภัยบาป และมีส่วนอยู่ท่ามกลางคนที่ได้รับการชำระให้เป็นธรรมิกชน โดยความเชื่อในตัวเรา ในตัวพระเยซูขอพระเจ้าเมตตาที่จะช่วยเรามีสายตาฝ่ายวิญญาณยี่สิบ ยี่สิบคมชัดยี่สิบ ยี่สิบหมายความว่าถ้าพี่น้องไปหาหมอนะครับหมอตาเนี่ยเขาจะตรวจสายตายี่สิบ ยี่สิบคือสายตาคมชัด ถ้ายี่สิบ สี่ร้อยหมายความว่าสายตาสั้นมากให้เรามีสายตาฝ่ายวิญญาณที่คมชัดที่แยกแยะสิ่งต่างๆออก อะไรถูกอะไรผิดอะไรไม่ควรทำอะไรคือความจริงของพระเจ้าและอะไรคือเป็นคำโกหกของมารหรือคำโกหกของตัวเราเอง พระคัมภีร์บอกว่าความคิดของมนุษย์นั้นเต็มไปด้วยการหลอกลวงเราต้องแยกออกว่านี่เป็นการหลอกลวงตัวเองหรืออาจจะเป็นคำหลอกลวงที่มาจากมารหรือระบบของโลกใบนี้เราอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วย คำโกหกและคำหลอกลวงที่มาจากมารซึ่งเป็นเจ้าของโลกนี้เราแยกแยะให้ออกและยังไม่พอเราเองก็เป็นแสงสว่างที่จะนำพระวิญญาณของพระเจ้าและพระวจนะของพระเจ้าไปช่วยปลดปล่อยคนมากมายให้ออกจากความมืดและได้ไปสวรรค์และมาอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้ามาร่วมในครอบครัวของพระเจ้าพระเจ้าใช้เราเราจะไปช่วยคนได้ยังไงครับถ้าเราอยู่อยู่ในความมืดถ้าสายตาฝ่ายวิญญาณเรายังมืดมนอยู่เราต้องถูกปลดปล่อยก่อน แล้วเราก็นำแสงสว่างนั้นไปช่วยคนอื่นผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นคริสเตียนคนนั้นแหละครับที่เราคุยกันมาเรียนกันมาจนถึงบัดนี้ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์กำลังทำงานให้แผนการของพระองค์สำหรับชีวิตของพวกเรานั้นไปในทางที่ดีที่สุดเราขอบคุณพระองค์ที่ความโปรดปรานของพระองค์นั้น อยู่ชั่วชีวิตของเราอยู่ตลอดชีวิตของเราและความโปรดปรานของพระองค์นั้น ได้มีชัยเหนือความผิดพลาดที่เราทำมาในอดีตเหมือนกับที่พระองค์ให้ความโปรดปรานกับโมเสส แล้วขอประกาศว่าสายตาของเราจะมองไปที่องค์พระเยซูคริสต์ และเราจะมองไปที่ความแสนดีของพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาให้สายตาฝ่ายวิญญาณของเราคมชัดและเราสามารถ ออกไปช่วยเหลือคนอื่นให้พบแสงสว่างของพระเจ้า ขอพระเจ้าเจิมเราเทไฟลงมาเทพระวิญญาณลงมาขอพระเจ้าช่วยเรามีใจใจแสวงหากระหายหิวพระวจนะของพระเจ้าที่เราจะอ่านพระคัมภีร์ฟังคำสอนทุกๆวันแทนที่จะไปฟังเรื่องโกหก ในโซเชียลมีเดีย ใน หนังสือพิมพ์ในโทรทัศน์เรื่องไร้สาระเราจะเลี้ยงวิญญาณของเราด้วยพระวจนะของพระเจ้า เรา ขอพระเจ้าปกป้องเราไม่ไปฟังคำสอนที่ผิด ที่ตีความหมายพระคัมภีร์ผิดหรือคำสอนที่ นำความกลัวมาหรือหลอกลวงเราเราจะเข้าไปในคำสอนที่ถูกต้องในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน พระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับรักษาพี่น้องใช้ชีวิตของพี่น้อง ประทานความเจริญรุ่งเรืองความมั่งมี สันติสุขความโปรดปราน ชัยชนะ และใช้พี่น้องเป็นพระพรแก่คนมากมายในนามพระเยซูเอเมน รักพี่น้องนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับที่ฟังคำสอนนี้จนจบนะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องจะนำคำสอนไปปฏิบัติและพระสัญญาของพระเจ้าในหนังสือฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อหกจะเกิดขึ้นกับชีวิตของพี่น้องพระคัมภีร์บอกว่าข้าพเจ้าแน่ใจว่า พระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในพวกท่านแล้วจะทรงกระทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ผมเชื่อว่าพี่น้องเติบโตฝ่ายวิญญาณนำคำสอนไปปฏิบัติเป็นพระพรแก่คนมากมายถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาวันนั้นพี่น้องจะได้รับมงกุฎงามนะครับ อย่าลืมมาฟังคำสอนตอนอื่นๆในชุดนี้และฟังคำสอนในชุดอื่นๆนะครับตั้งใจฟังดีๆหลายๆเที่ยวและนำไปปฏิบัติขอบคุณนะครับพระเจ้าอวยพรครับ ในนามพระเยซู ข้าพเจ้าขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่บนชีวิตของท่านจงหายออกไป ข้าพเจ้าสั่งในพระนามพระเยซู ให้คำสาปแช่งออกไปจากชีวิตของท่าน และพระพรของอับราฮัมลงมาบนชีวิตของท่าน ขอพระคุณของพระเจ้าช่วยท่านให้เกิดผล และหลุดจากความยากจนหนี้สินสิ่งไม่ดีในชีวิตการโจมตีของมารซาตาน จงพ่ายแพ้ไป ในนามพระเยซู ปัญหาในชีวิตของท่านนั้น จงกลับตาลปัตรกลายเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน และท่านจะเป็นพยานฝ่ายข่าวประเสริฐของพระเยซู ขอพระเจ้าเทชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งและเกิดผล ลงบนชีวิตของท่าน และขอพระพรของพระเจ้าไหลลงมา เกิดการทะลุทะลวง ในทุกด้านในชีวิต เกิดผล สำเร็จ ร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว มีกำลังอย่างอัศจรรย์มีการเจิมสูงส่ง มีสติปัญญาความเชื่อและความรักอย่างมากล้น และพระเจ้าได้รับเกียรติ ผ่านชีวิตของท่าน ในนามพระเยซู เอเมน